ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญพี่ตรงกลางเลยเชิญพี่ทั้งสองท่านใกล้ๆกันเลยครับแนะนำเลยนะฮะนี่คือพี่หมูนะฮะพี่หมูเป็น
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ผู้จัดการฝ่ายการแสดงนะครับแล้วก็อีกท่านพี่หมูเถิบตามผม
ค่ะ
ครับ
นิดนึงแล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่ตั้มนะฮะพี่ตั้มนี่เป็นนักพากย์นักแสดงนี่คือหนังใหญ่ถ้าดังๆเลยท่านผู้ชมรู้ไหมที่ไหน
ค่ะ ที่ไหนคะ
ราชบุรีโพธาราม
อืม
หนังใหญ่วัดขนอนครับนี่
เขามีชื่อเสียงเรื่องนี้มากนะคะ
ใช่ ขอบคุณมากเลยวันนี้มาสดในรายการของเรานะครับผมถามความเป็นมานิดนึงพี่หมู
ครับ
คือวัดขนอนนี่ต้นตำรับไหมหรือยังไงทำไมดังจังเลยอ่ะ
อ๋อต้นตำรับคือ ถ้าพูดถึงในอดีตเนี่ยคือ
เออ
มาตั้งแต่สมัยอยุธยา
ครับ
ครับแต่ว่าของวัดขนอนเนี่ยเกิดในสมัยรัชกาลที่5สมัยก่อนจะเกิดเฉพาะในรั้วในวัง
เออ อ๋อโอเค
ครับแต่ว่าของวัดขนอนเนี่ยคือเป็นทางวัดเนี่ยสร้างขึ้นมา
ครับ
เขาเรียกว่าหนังคณะราษฎรคณะเดียวในประเทศไทย
ก็คือประชาชน
ใช่
ก็คือไม่ได้เล่นในวัง
ครับ
อันนั้นคือย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่5เนาะ
ครับ
ก็ออกมาเล่นกันข้างนอก
ครับก็คือทางวัดเนี่ยเป็นผู้สร้างหนังใหญ่นี้ขึ้นมาแล้วทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปว่าทำไมคนรู้จักวัดขนอนก็คือว่าหนังเนี่ยยังสมบูรณ์แบบ
หมายถึงหนังตัวนี้เหรอ
ครับหนังอันนี้คือหนังชุดใหม่ในโครงการองค์สมเด็จพระเทพ
ค่ะ
แต่ชุดเก่าเนี่ยพระองค์ท่านตรัสไว้ว่าห้ามเอาออกจากนอกพิพิธภัณฑ์โดยเด็ดขาด
ครับ
ผมจะหายใจแรงหน่อยนะเพราะว่า
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่
เหนื่อย
คือเมื่อกี้เห็นพี่เขาเล่นโชว์อ่ะเราก็เลยอยากรู้ว่าเขามี character ของตัวละครอะไรยังไงบ้างเพราะเห็นมีแบบ
เนาะเนาะโยกไปโยก
เนาะเนาะมีเป็น
ครับครับ
มา
ตัวตัวใช่ไหมคะ
ก็คือ หนังใหญ่เป็นต้นแบบของการแสดงโขน
ค่ะ
ครับโขนก็ได้ใช้ท่าทางของหนังใหญ่เนี่ยมาแสดงให้เป็นสามมิตินะครับ
อ่ะอย่างตัวที่พี่เล่นเมื่อสักครู่นี้มีชื่อ
ครับ
ครับ
ว่าอะไรคะ
อันนี้ที่ผมถือนี่คือทศกัณฐ์หน้าพรหมก็คือร่างสุดท้าย
ทศกัณฐ์หน้าพรหม
ส่วนอันนี้พระราม
พระก็คือเรื่องราวของหนังใหญ่เนี่ยก็เหมือนโขนเอารามเกียรติ์
ครับ รามเกียรติ์เป็นบทพระราชนิพนธ์มาตั้งแต่เก่าแก่
อืม
ทีนี้หนังใหญ่เนี่ยเป็นการแสดงศิลปะการแสดงชั้นสูง
ครับ
ซึ่ง ในอดีตนั้นประชาชนไม่มีโอกาสได้ดูก็จะมีถ้าจะเป็นประชาชนจริงๆก็เป็นลูกศิษย์วัด หรือไม่ก็เป็นพระที่บวชเข้าไปวัดขนอนเนี่ยก็คือตามประวัติก็คือ
ได้ไงอ่ะ
วัดขนอนสมัยก่อนเป็นด่านเก็บภาษีอากรเรียกว่าด่านขนอน
เออ
มีแม่น้ำแม่กลองพาดผ่านแล้วทีนี้
ครับ
พอเวลาเขาเก็บภาษีก็คือเก็บภาษีหยิบสิบ แล้วทีนี้ไอ้หนังเนี่ยมีอยู่ชุดหนึ่งชุดเก่าเนี่ยเขาถวายกับอดีตเจ้าวาดก็คือท่านพระครูสัทธาสุนทรหลวงปู่ก่อม
อืม
แล้วนี้หลวงปู่ก่อมท่านก็ มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่แถวราชบุรีเป็นข้าราชการอยู่ราชบุรีนะฮะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าน่าจะสร้างหนังขึ้นมา ก็
หนังตัวเนี้ย
ตอนแรกจะเอาหนังตะลุงตัวเล็กๆแบบทาง
ค่ะ
เออ
ใต้ทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นช่างอยู่ในรับใช้ในวังอยู่อะไรก็บอกว่ามันเล็กไปทำเป็นหนังใหญ่ดีกว่าไหมหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็เลยเป็นที่มา
ตามประวัติก็เลยเป็นสร้างเป็นหนังใหญ่ขึ้นมา
พี่เป็นลูกศิษย์ของท่านด้วย
ไม่ทันนะครับปีสมัยกันที่5
เอาไม่ทันนะ โอ้
อ๋อ
อ๋อสมัยนู้นเลยแต่พี่ก็เป็นลูกศิษย์เรียนเรื่องของหนังเนี่ยมาจากหลวงพ่อที่วัดขนอนเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับ ก็คือเป็นการต่อเนื่องจาก สืบทอดกันมาแบบชาวบ้านมาเรื่อยๆครับจนถึงคุณพ่อผมเป็นครูสอนเชิดแล้วเราก็มาต่อมาแล้วก็มาเด็กน้องๆต่อกันมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เออแล้วตอนนี้เราเป็นอาชีพหลักเลยไหมเรื่องของการเล่นหนังเนี่ยฮะ
ก็ ครับก็อยู่ทำงานอยู่กับหนังใหญ่เป็นหลักเลยครับ
อ๋อเป็นอาชีพ
ใช่ครับ
เพราะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของการสืบสานอย่างเดียวละ
ครับ
อ่ะ
แต่สามารถเอามาประกอบสมาชีพได้ด้วย
ครับ
แล้วแบบนี้มีจัดแสดงช่วงนี้มีจัดแสดงที่ไหนยังไงไหมคะ
อืมครับ
ช่วงนี้ครับมีวันเสาร์เราแสดงหลวงพ่อท่านจัดให้แสดงให้ชมฟรี1รอบคือ 10 โมงเช้าแล้วก็วันอาทิตย์กับวันนักขัตฤกษ์ 11 โมง
วันเสาร์ก็คือวันนี้วันที่13สงกรานต์
เออ
ครับ
นี้ก็มีใช่ไหมคะ 10
ครับแต่
ที่วัดขนอนนะ
โมงเช้า
วันนี้วันที่ 13เนี่ยเราจะหยุดเพราะว่าเราจะรอให้ดูตอนงานเทศกาลเราเลย
อ๋อ
อ๋อ คือ
เราเสร็จเทศกาล2วันอย่างเงี้ยครับ
ครับแต่ว่าถ้าตามปกติแล้วถ้าไปที่วัดขนอนเราก็จะได้ดูแบบนี้
ใช่ถ้าเป็นปกติถ้าไม่ใช่ตอนวันนี้นะครับไม่ใช่วันที่ 13 นี้เราก็จะเปิดเป็นปกติอย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นนะฮะว่าวันเสาร์
ค่ะ
10 โมงวันอาทิตย์กับวันนักขัตฤกษ์
อืม
11 โมง1 รอบครับ
ค่ะ
อ๋อครับแต่ว่าเห็นว่ามีการจัดงานเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนครั้งที่17
มาครับ
13 14 เมษายนที่วัดขนอนเลย
ครับ
เป็นงานอะไรยังไงมีอะไรกิจกรรมอะไรบ้างครับ
คือเดิมทีงานเนี่ยเป็นงานที่เรารำลึกถึงหลวงปู่ก่อมก็เป็นครูบาอาจารย์เราก็จัดปกติ มีหนังกลางแปลงมีลิเกสมัยก่อนทีนี้ว่า
ครับ
ตอนหลังมาเราหลวงพ่อได้คิดว่าเฮ้ยถ้าเราเอาการแสดงอื่นๆที่ชาวบ้านไม่ค่อยได้ดูอย่างเงี้ยครับเราก็เลยได้งานแสดง4ภาคมารู้จักกันมาแล้วก็เริ่มทำขึ้นมา
อืม
จนถึงปีนี้เป็นที่17ก็เลยเป็นเรื่องราวของการแสดงโขนรวมกับหนังใหญ่เรียกว่าหนังติดตัวโขนมีโนรามีลิเกฮูลูมี โปงลางมีการแสดงแสงสีเสียงของครูกิจชัยสินบุญที่เป็นแบบทางเหนือล้านนาอะไรอย่างเงี้ยครับเอามารวบรวมมาแสดงกันที่วัดแต่ละปีก็จะไม่ค่อยซ้ำกันมีหุ่นละครเล็กอะไรเหล่านี้ครับมีหลายๆอย่าง
อืม อ๋อ ก็คือเป็นศิลปวัฒนธรรมรวมเลยไม่ใช่เฉพาะหนังใหญ่อย่างเดียวเอ๊ะหนังใหญ่ผมเห็นว่ามีหน้าจอกับหลังจอด้วยไหมหรือว่าหลักๆเขาจะอยู่หลังจอแล้วก็ใช้ไฟแสงเงาเข้ามา
ครับ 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 หลักๆจะแสดงหน้าจอครับแล้ว
หน้าจอ
ครับ
คือเราเห็นตัวพี่แบบนี้เลย
ครับเห็นหลังผมเมื่อกี้ที่เชิดนะฮะแล้วก็จะวนถ้าเราจะโชว์ความหล่อเราเราก็วนหน้าสักหน่อยนึง
เออ
<laughs> อะไร
อ
อ๋
อย่างเงี้ยแต่แล้วก็
าค่ะ
อ
ถ้าเกิดจะเป็นแบบ หลังจอนี่ก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่ากราวในเดินทางมาแต่ไกลเป็นเงา
อ
เออเออ
ก็มีบ้างแต่น้อย
ืม
อ๋อมีบ้างอ๋อเดี๋ยวนี้มาอยู่ข้างหน้ากันแล้วนักแสดงก็จะเห็นพี่เห็นหนังอะไรอย่างงี้ละ
ครับเล่นข้างหน้าตลอด เห็นนักแสดงครับ
อ๋อ
แต่เห็นแต่
อ๋อ
คือหนังใหญ่
ด้านหลังส่วนมากครับ
ค่ะหนังใหญ่นี่จะอยู่หน้าจอเป็นหลัก
ครับก็จะมีแสงจากด้านหลังแล้วก็
อืม
background ก็คือจอเนี่ยจะเป็นสีขาวเพื่อให้ความเป็นแสงและเงาเนี่ยเขาทำงานได้ชัดเจนในเรื่องของการแสดงเรื่องเงาอะครับ
ค่ะ อ
อ๋อคือจะไม่
ครับ
ืม
ได้เห็นตัวพี่ชัดๆ
ครับไม่ค่อยเห็น
แต่เห็นเป็นเงาเพราะว่าข้างหลังมันเป็นไฟ
ครับ ครับ เราต้องทำให้ตัวหนังเนี่ยเป็นเด่นกว่าคนแสดง
เพราะอะไรเออ
เพราะว่า คำจำกัดความของคำว่าหนังใหญ่นั่นก็คือตัวหนังนี่แหละ
อ๋อตัว
ค่ะ
เวลาแสดงตัวละคร
นี้เป็นหลักนักแสดงคืออยู่นี่ไม่ใช่ตัวพี่ใช่ไหมนี่
เนี่ยตัว ไม่ใช่เราแค่ทำให้นี่มีชีวิตขึ้นมาแค่นั้นเองแล้วก็คนพากย์ก็
อ๋อ
จะพากย์บรรยายเนื้อเรื่องไป
เห็นว่าพี่ตั้มนี่เป็นคนพากย์ด้วย
อืม
ฮะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะมันฝึกยากไหมเรื่องพากย์หรือว่าเราต้องเข้าใจต้องอินกับเนื้อหาเรื่องราว
ครับ ก็เราต้องจำในส่วนของบทพากย์
เออ
เนื้อเรื่องของตอนที่เราจะแสดง
การพากย์มันต้องมีทำนองมีอะไรอย่างนี้ไหม
ครับมีทำนองครับ
อ๋อต้องมีทำนองด้วยแล้วเป็นลักษณะของการเล่าของการพูดหรือว่าเป็นแบบร้อยกลองร้อยแก้ว
ครับ เป็ นกาบฉบังครับ
ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม
ยกตัวอย่างก็จะเป็น สมเด็จพระรามสุริยวงศ์
อ๋อ
พระองค์ทรงเสด็จออกยังหน้าสุวรรณราชพระพราพร้อมด้วยโยธาทั้งสองพระนคร
อ๋อนี่คือการพากย์หนังใหญ่เออโอ้
ครับ ครับ แล้วก็จะมีจังหวะของการพูดจากันอะไรอย่างเงี้ยก็มีแทรกเข้ามาแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเนื้อเรื่องตามบทพระราชนิพนธ์ก็ต้องเป็นทำนองนี้ไปเลย
เอาเป็นทำนองนี้เลยเห็นว่ากำลังยื่นเป็นมรดกโลกยูเนสโกด้วย
ครับ ครับก็ ปีนี้ทางหลวงพ่อท่านใช้ เขาเรียกแบรนด์ไอการหัวข้อที่จะทำงานอันนี้นะ
อืม
ค่ะ
เขาเรียกว่าศรัทธาศิลป์นะครับถิ่นหนังใหญ่นะครับก็คือ โนราก็ขึ้นเป็นมรดกโลกแล้ว
ใช่
สงกรานต์เราก็เพิ่งปีที่แล้วโขนก็ไปแล้วครับแล้วก็นวดไทยก็เอามาด้วยหลวงพ่อเอามาด้วยนะแล้วก็
ใช่ โขนไปแล้ว อืม
หนังใหญ่กำลังจะยื่นเข้าไปรออีก2 ปีกว่าจะได้มาเราก็เลยเอาธีมเนี้ยมาเล่นว่า
อืมอืมอืม
หลายๆอย่างที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมการแสดงเราเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปหลายๆอย่างเราก็เลยเฮ้ยรอหนังใหญ่สักหน่อยน้องใหม่ที่กำลังจะ
อืมอืม
ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับก็รอลุ้นกันก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้มารวมกันอยู่ในงานเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนครั้งที่17ด้วยเลย
ครับ อืมหมายถึงว่า
ครับ
อืม
บอกเล่าผ่านการเล่าเรื่อง
การแสดงครับ
การแสดงหนัง
การแสดงหนังใหญ่
เล่าเรื่องด้วยแล้วก็การแสดงที่เป็นที่ขึ้นเป็นมรดกแล้วนะก็เอามาแสดงที่วัดด้วย2
ใหญ่
วันเลย
อ๋อเอามา
อ๋อ
เอามาโชว์เลยครับเอาโนรามาจากใต้เอาหนังตะลุงคนเอาโขนมาจากศิษย์กรมศิลปากรมาแสดงร่วมกับหนังแล้วก็มีของครูกิจมีอะไรหลายๆอย่างมาแสดงกัน
โชว์ อืม โอ้น่าสนุกน่าสนุกจังเลยงานจัด2วันคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ 13-14 เมษายน
ครับ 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 ครับ
นะฮะตั้งแต่กี่โมงยังไงบ้างฮะ
เราจะเริ่มตั้งแต่ 11 โมงไปเนี่ยก็คือที่วัดที่งานเนี่ยครับวันนี้เดี๋ยวจะมีช่าง10 หมู่ช่าง10 หมู่ก็คือมาสาธิตการทำหัวโขนการแกะหนังแกะไม้ทำเรือจำลองอะไรหลายอย่างในภายกลางวันนะครับ
อืมอ๋อ ครับ
แล้วก็พอสักบ่ายโมงก็จะไม่ค้าไม่ขายเขาก็จะมาเปิดร้านแต่ว่าจะเป็นการแลกเบี้ย 5 บาท 10 บาทแล้วก็
โอ้ เออเออเออ
เบี้ยก็ไปเช่ามาแล้วก็ไปซื้อของไปทานแล้วไอ้เงินรายได้ทั้งหมดเราก็ถวายวัดหมดเลย
โอ้
จะเอามาเพื่อมาเป็นสมทบทุนในการจัดงานของเรา
อืมอืม ครับ
ค่ะ
วันนี้วันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่เหลือสักประมาณเย็นๆก็จะมีบางปีก็จะมีโปงลางมีลิเกฮูลูอะไรมา
โอ้
แดดร่มลมตกนะครับแล้วก็พอเข้าพิธีการก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเปิดงาน
เออเออเออวันที่13เนาะ
แล้วก็แสดงไปเลยทีนี้ก็จะมี
อืม
ของครูกิจแสดงเรื่องตำนานนางสงกรานต์ก็คือปีนี้นางมโหธรนอนมาบนมายุราก็คือบนนกยูงอะไรเงี้ย
โอ้โห
แกก็จะเป็นแสงสีเสียง
ค่ะ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ที่เหลือจากนั้นก็ลำดับไปหนังใหญ่จะเป็นเจ้าภาพจะแสดงรายการสุดท้ายนะครับแล้วก็ปีนี้เราได้เชิญหนังใหญ่จากวัดบ้านดอนจังหวัดระยองมาแสดงร่วมกันด้วย
ค่ะ
โอ้โห
อ
ครับมา
เขา
ืม
ร่วมกัน
เรียกมา battle ปะ
ครับมาไม่ battle อะมา featuring ดีกว่า <laughs> มาร่วมกันถ้า
อ่า
battle มันจะดูต่อสู้กันไปก็
เรียกง่ายๆว่าถ้าไปงานนี้งานเดียวนี่คุ้มเลยนะได้
เออ
ครับ
ดูทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้โหอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝากไว้นะฮะสำหรับใครที่อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมหรือว่าไปเล่นน้ำเหนื่อยแล้วนะเย็นๆแดดร่มลมตกก็
ค่ะ
ครับ
มาที่มาดูที่หนังใหญ่
ครับจังหวัดราชบุรีนะครับถ้า
วัดขนอนได้ โพธารามนะครับ
อยู่บ้านร้อนก็ไปร้อนที่นู่นก็ได้ครับ <laughs>
เอ
อ
ร้อนทุกที่
อครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน
าค่ะ
ครับผม
นะพี่หมูและพี่ตั้มนะครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ